รองเท้าผ้าใบใส่ทำงานรุ่น Downshifter 12 เป็นรองเท้าที่สวยงามและสบาย เหมาะสำหรับการใส่ในชีวิตประจำวัน มี upper แบบตาข่ายผลิตจากวัสดุรีไซเคิล เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีพื้นชั้นกลางลดแรงกระแทกพื้นยางให้การยึดเกาะที่ดี มีขนาดหน้าเท้ากว้างให้เลือก เหมาะกับคนที่มีหน้าเท้ากว้างรองเท้ารุ่นนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง มีสไตล์โมเดิร์นและมีราคาถูกเพียงประมาณ 2,100 บาท อย่างไรก็ตามรองเท้ารุ่นนี้อาจไม่เหมาะสำหรับการวิ่งหรือเล่นกีฬาที่ต้องการความยืดหยุ่นและความกระชับของรองเท้า และอาจไม่เหมาะสำหรับการใส่ในฤดูร้อน เพราะ upper ไม่ได้ระบายอากาศได้ดีมาก รองเท้าผ้าใบใส่ทำงานรุ่น GOwalk 6 จาก Skechers เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อการเดิน มีความสบายนุ่มเบา รองรับแรงกระแทกได้ดี มีผ้าตาข่ายที่ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น มีพื้นชั้นกลางและชั้นล่างที่ใช้เทคโนโลยีพิเศษ เพิ่มประสิทธิภาพการเดินส่งแรงคืน support ทุกก้าว มีหูรองเท้าพื้นที่หุ้มเอ็นร้อยหวายใส่และถอดง่าย มีทั้งแบบ slip-on และแบบผูกเชือก มีดีไซน์ที่เป็นคลาสสิกเรียบหรู เหมาะกับการใส่ทำงาน รองเท้าผ้าใบ New Balance รุ่น 530 เป็นรองเท้าวิ่งที่ผสมผสานระหว่างสไตล์คลาสสิกและความทันสมัย ใส่สบายเบาเกาะเท้าดี มีพื้นชั้นกลาง ABZORB ช่วยลดแรงกระแทกและต้านแรงกดทับ มีพื้นรองเท้ายางเกาะยึดพื้นผิวได้ดี มีหลายสีให้เลือก เหมาะกับการแต่งตัวหลายสไตล์ข้อเสียคือหายากมากต้อง pre-order จากต่างประเทศและราคาค่อนข้างสูง รองเท้าผ้าใบ Fila รุ่น Disruptor 2 Premium เป็นรองเท้าผ้าใบที่มีดีไซน์ street และ chunky ที่เหมาะกับผู้ชื่นชอบลุคเรโทรแต่ไม่เกินไป รองเท้ามีความนุ่มนวลและสบาย เพราะมีการบุนวมนุ่มรอบข้อเท้าและลิ้นรองเท้า และพื้นรองเท้าผลิตจากอีว่าที่มีความยืดหยุ่นและดูดซับแรงกระแทกได้ดีรองเท้ามีความโดดเด่นที่พื้นหนาที่ช่วยเพิ่มความสูงและให้ความมั่นใจในการสวมใส่ แต่ไม่ทำให้รองเท้าหนักเกินไปรองเท้าสามารถจับคู่กับเสื้อผ้าได้หลายสไตล์ เช่น กางเกงยีนเดรสเสื้อยืดหรือกระโปรงเพื่อให้ได้ลุคที่สะท้อนบุคลิกภาพของคุณ รองเท้าผ้าใบใส่ทำงานรุ่น Selvedge Walker เป็นรองเท้าที่มีดีไซน์เป็นสไตล์ street แต่ไม่ดูหยิ่ง เหมาะกับการใส่ไปทำงานหรือไปเดินเล่นผลิตจากผ้าแคนวาสเคลือบสารกันละอองน้ำและแบคทีเรีย จึงมีความทนทานและไม่เกิดคราบสกปรกง่าย มีเทปทอริมยีนริมแดงเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แม็กยีนใส่สบายเพราะมีโฟมใต้ฝ่าเท้าเดินได้ไม่เหนื่อย มีให้เลือกถึง 3 สไตล์ได้แก่สีครีม off-white สียีนน้ำเงิน และสีครีม off-white ตัดกับสียีนน้ำเงิน